สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูโบในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .4 เช่นเคยนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ครูโบจะมาพูดถึงการลบจำนวนคะที่มีตัวส่วนตัวหนึ่งเป็นพหุคูณของอีกตัวหนึ่งนะคะ หรือที่เราเรียกง่ายๆก็คือการลบจำนวนคะที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนั่นเองนะคะเรามาดูวิธีการหาคำตอบนะคะ เราหาคำตอบได้จากอะไร หาคำตอบได้โดยหาผลลบของจำนวนนับ แล้วหาผลลบของเศษส่วน โดยการลบเศษส่วนนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ จึงจะสามารถนำตัวเศษมาลบกันได้นะคะ จากนั้นให้นำผลลบของจำนวนนับและผลลบของเศษส่วนมารวมกัน และเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคะ แค่นั้นนะคะ ต่อไป อธิบายแบบนี้นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะ ดังนั้นไปดูที่ตัวอย่างที่ครูโบยกมาให้ดูนะคะ เรามาศึกษาไปพร้อมกันเลยนะคะ ในการอ่านในข้อนี้เขาบอกว่าให้แสดงการหาผลลบโดยเขียนผลลบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ดูที่ตัวอย่างที่1นักเรียนดูโจทย์นะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ10จำนวนเต็ม 12 เศษ 8 ส่วน 9 ลบกับจำนวนเต็ม 6 เศษ 1 ส่วน 3 ใช่ไหมคะ เรามาหาคำตอบโดยขั้นตอนแรกให้ทำยังไงคะ ให้หาผลลบของจำนวนนับใช่ไหมคะจำนวนนับในข้อนี้ก็คือ 12 กับ 6ดังนั้นครูโบก็จะเอา 12 ลบกับ 6 และนำผลลบของจำนวนนับไปรวมกับผลลบของเศษส่วนซึ่งเศษส่วนข้อนี้ก็คือเศษ8ส่วน9กับเศษ1ส่วน3ใช่ไหมคะครูโบก็จะเขียนเป็นเศษ8ส่วน9ลบกับเศษ1ส่วน3ใส่วงเล็บปิดไว้นะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปหา ผลลบในแต่ละวงเล็บนะคะ12ลบ6เหลือเท่าไหร่คะเหลือ6ไปบวกกับผลลบของเศษส่วน ซึ่งเศษส่วนตัวนี้นักเรียนสังเกตตัวส่วนยังไม่เท่ากันใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยนำ1ส่วน3ไปคูณกับ3นั่นเองนะคะ เพื่อทำส่วนให้เป็น9นะคะ ได้เท่าไหร่คะได้8ส่วน9ลบกับเท่าไหร่คะ1คูณ3เป็น3 3คูณ3เป็น9ตัวส่วนของเราเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้น จำนวนนับเหมือนเดิมบวกกับผลลบของเราได้เท่าไหร่คะตัวส่วนเท่ากันแล้วดังนั้นนำตัวเศษมาลบกันได้เลยก็คือ8ลบ3เหลือ5ส่วนด้วย9ถูกต้องไหมคะ ขั้นตอนนี้ให้นักเรียนเช็คที่ตัวเศษส่วนนะคะว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังเพราะโจทย์เขาต้องการทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำถูกต้องไหมคะ5ส่วน9เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังเช็คจากมีแม่ไหนหารลงตัวไหมคะที่หาร5และ9ได้ไม่มีใช่ไหมคะมีแค่แม่1ดังนั้น5ส่วน9เป็นเศษส่วนอย่างต่ำดังนั้นเรามาเขียนในรูปจำนวนคะก็คือจำนวนเต็ม เศษ5ส่วน9นั่นเองนะคะ ได้คำตอบแล้ว1ข้อ การลบก็เหมือนกับการบวกใช่ไหมคะที่ครูโบสอนการบวกไปแล้วก็เหมือนกับการเรากลับมาทบทวนเรื่องการบวกอีกหนึ่งรอบใช่ไหมลูกเพราะว่าวิธีการลบทำเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปไปดูที่ตัวอย่างที่2นะคะ เรามาดูนะว่าตัวอย่างที่2มันต่างกับตัวอย่างที่1ยังไงนะคะตัวอย่างที่2จำนวนเต็ม21เศษ4ส่วน5ลบจำนวนเต็ม10เศษ2ส่วน10ใช่ไหมคะขั้นตอนแรกทำยังไงคะ เอาจำนวนนับมาลบกันก็คือใส่วงเล็บ21ลบ10ไปบวกกับผลลบของเศษส่วนซึ่งก็คือ4ส่วน5กับ2ส่วน10นะคะ ก็จะเป็น4ส่วน5ลบกับ2ส่วน10ปึ๊บปึ๊บ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยหาผลลบทีละวงเล็บนะคะ21ลบ10ได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับ11ไปบวกกับผลลบของเศษส่วนมาลบกันได้ไหมคะข้อนี้นักเรียนสังเกตตัวส่วนยังไม่เท่ากันใช่ไหมคะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยนำเศษ4ส่วน5ไปคูณเข้าด้วย2คูณด้วย2แล้วได้เท่ากับเท่าไหร่คะ4คูณ2เป็น8 5คูณ2เป็น10ลบกับเศษ2ส่วน10 ได้คำตอบเท่าไหร่คะ11จำนวนนับเหมือนเดิม บวกกับผลลบได้เท่ากับเท่าไหร่คะตัวส่วนเท่ากันแล้วนำเศษมาบวกกันเลย8ลบ2เหลือ6ส่วน10ถูกต้องไหมคะ ไปช้าๆพร้อมกันนะลูกดู ต่อไปเศษส่วนตัวนี้สังเกตเศษ6ส่วน10เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะ ยังไม่เป็นเพราะยังมีแม่อะไรคะที่หารลงตัวก็คือแม่2ยังหารลงตัวใช่ไหมคะ ครูโบก็จะใช้แม่2มาหารต่อดังนั้น11ก็ยังเหมือนเดิมบวกกับ6หาร2เหลือ3 10หาร2เหลือ5 3ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเราทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือ ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละใช่ไหมคะก็คือ ข้อนี้ได้คำตอบคือ11เศษ3ส่วน5นั่นเองนะคะ ผ่านไหมคะมีใครไม่เข้าใจตรงขั้นตอนไหนนักเรียนสามารถเปิดย้อนกลับไปดูคลิปตั้งแต่ต้นคลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปวิธีการหาคำตอบอีกหนึ่งรอบนะคะในการหา คำตอบของการลบจำนวนคละที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะก็คือทำยังไงคะให้หาผล ลบของจำนวนนับไปรวมกับผลลบของเศษส่วนใช่ไหมคะจากนั้นเมื่อเราได้ผลบวก ทั้งสองตัวแล้วเช็คเศษส่วนว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังถ้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วให้นักเรียนมาเขียนในรูป จำนวนคละเราก็จะได้คำตอบนะคะสำหรับในคาบนี้เดี๋ยวครูโบทิ้งใบงานไว้ให้ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวครูโบจะไปให้นักเรียนลองกลับไปทบทวนเนื้อหาที่ครูโบสอนไปในวันนี้นะคะ สำหรับในคลิปนี้ครูโบก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ